หัวข้อที่สองของค่ำคืนนี้นะฮะ หัวข้อที่สองครับคืนนี้ ปรากฏการณ์รอบๆการตรึงกางเขนมีอะไรบ้าง นะครับ ก็มีประมาณหกชั่วโมงอ่าหกเหตุการณ์ ในหกชั่วโมงนะครับ แน่นอนว่าพระเยซูแบกกางเขนไปนะฮะแล้วก็ทหารโรมันก็ตรึงกางเขนนี่เขาเป็นภาพ วาดที่ จำลองเหตุการณ์ว่าเขาจะตรึงอย่างนี้ฮะเขาก็จะตอก ตอกตะปูลงไปที่มืออ่าที่ข้อเท้าแล้วก็ดึงขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะอยู่ในหลุมนะฮะเสาก็จะปักอยู่ในหลุม แล้วก็อยู่นอกเมืองเยรูซาเล็ม ภาพนี้ได้รับอิทธิพลจาก จาก ข้อมูลในสมัย สามร้อยกว่าปีนะฮะเชื่อว่าอยู่ทาง ทางตะวันตกอ่าการตรึงกางเขน แต่ต่อมามีการค้นพบว่าการตรึงกางเขนไม่อยู่ฝั่งตะวันตกนะอยู่ทางทิศเหนือ ของเยรูซาเล็มนั่นเอง ภาพนี้ยังเป็นฝั่งตะวันตกแสดงว่านี่เป็น ภาพในมุมมองแบบแคทอลิกนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ บนกางเขนของพระเยซูเนี่ยมีการเขียนข้อความเป็นป้ายนะฮะซึ่งเป็นภาษา ฮิบรูภาษาละตินและก็ภาษากรีกนะครับเขียนแปลเป็นไทยได้ว่าเยซูชาวนาซาเรตกษัตริย์ของพวกยิวนะฮะ แล้วก็ ข้างซ้ายก็จะเป็นโจรข้างขวาก็จะเป็นโจรซึ่งอยู่ คนละข้างกับพระเยซูนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นเขาตรึงแค่สามคนหรือเปล่าหรือตรึงมากกว่านั้นนะฮะ แต่น่าจะประมาณแค่สามคนเพราะว่ามันเป็นเทศกาลก่อนเทศกาลปัสกาหนึ่งและใกล้วันสะบาโตด้วย นะครับ เนี่ยฮะเนี่ยพระเยซูจะแบกกางเขนจาก จากที่ทำการของปีลาตจนมาถึงที่โกลโกธานะฮะแบกมาแล้วเขาก็จะเอาพระองค์ ตรึงบนไม้กางเขนซึ่งซึ่ง ป้ายเนี่ยมันก็มี ความเขาเรียกอะไรนำเสนออยู่สอง แบบด้วยกันคือแบบแรกคือเป็นรูปตัวทีนะฮะ ไม้กางเขนเป็นรูปตัวทีป้ายก็จะอยู่บริเวณ ใกล้ๆศีรษะของพระองค์หรือว่าเป็นรูป ตัวตัวทีอีกแบบหนึ่งซึ่งมีหัวนะฮะป้ายก็จะอยู่ด้านบนอ่า ก็เป็นสองแบบ ทีแบบทีใหญ่แคปิตอลไม่มีหัวถ้าทีเล็กจะมีหัวใช่ไหมฮะไม้กางเขนอ่าเนี่ยเขาก็ เป็นข้อสันนิษฐานนะฮะเนี่ยฮะ ถ้าท่านมองมันมันก็อาจจะไม่คุ้นเคยเพราะว่าไม้กางเขนที่อยู่ตามโบสถ์เนี่ย จะมีจะมีด้านหัวด้วยอ่านั่นก็เป็นลักษณะของการประยุกต์ของสัญลักษณ์นั่นเองแต่ความเป็นจริงใน ในประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็พูดเรื่องงานตรึงกางเขนเนี่ยหมายความว่าน่าจะ อยู่ที่ถนน แบบนี้นะครับแบบภาพประกอบเนี่ยแสดงว่าถ้าแบบนี้เนี่ยจะทำให้คนที่เดินผ่านไปมานะฮะในมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสามสิบเก้าบอกว่าคนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมา พูดหมิ่นประมาทพระองค์สั่นศีรษะเยาะเย้ย แล้วก็ พูดว่าเจ้าที่เจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหารแล้วสร้างขึ้นใหม่ สร้างขึ้นภายในสามวันนี่นะจงช่วยตัวเองให้รอดถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงลงมาจากกางเขนเถิดอ่ามีการพูดเยาะเย้ยถากถากนะฮะ น่าจะเป็นสถานที่ที่คนเดินผ่านไปมาได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าอยู่บนภูเขาเนี่ยตามเพลงบ้างตามภาพวาด ต่างๆมั่งไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเป็นภูเขาคนจะเดินเดินไปมาไม่ได้นะดังนั้นมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อสามสิบเก้าจึง จึงใกล้เคียงกับ ข้อมูล ใหม่ที่พูดถึงว่าพระเยซูน่าจะถูกตรึงตามถนนนั่นเอง นะแล้วก็มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ พระเยซูให้ยอห์นดูแลแม่ของตนเองนะฮะแล้วก็ให้ ให้มารีมารดาของพระองค์เนี่ยดูแลยอห์นเป็นเหมือนแบบเป็นแม่ลูกกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งในที่พระคัมภีร์บันทึก เหตุการณ์ต่อมานะครับพระกิตติคุณสัมพันธ์ก็เล่าเรื่องต่อเนื่องนะฮะนี่ก็เป็นชาร์ตที่ เราสามารถศึกษาเปรียบเทียบได้นะครับ สามชั่วโมงสุดท้ายเกิดอะไรบ้างอันนี้เราก็พูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะอันนี้เราก็มาพูดรายละเอียดอีกนิดหน่อย นะฮะเรื่องของการตรึงกางเขนของพระเยซูนะครับเขาบอกว่าการตรึงกางเขนไม่ใช่พระเยซูอย่างเดียวนะคนอื่นๆที่ที่ถูกตรึงในสมัยโรมันเนี่ย ก็จะรับน้ำหนักของตัวเองแล้วก็บิดไปมาแต่เนื่องจากพระเยซูเนี่ยถูกเฆี่ยน นะด้วยแส้ที่ที่มีหนามอยู่ที่ปลายเนี่ย แล้วก็พระองค์ก็ ถูกพูดง่ายว่าทรมานเจียนตายแล้วล่ะก่อนที่จะมาแบกกางเขนของตนเองเนี่ยแล้วก็มีการนำหนามมาสานเป็นมงกุฎแล้วก็ สวมใส่ที่ศีรษะของพระเยซูเนี่ยดังนั้นพระองค์ก็จะมีการเสียเลือดและทรมานมาก ดังนั้นการตายของพระเยซูบนไม้กางเขนเนี่ย จึงแบบไม่นานฮะ แล้วและการแบกรับน้ำหนักของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็บิดบิดซี่โครงนะฮะบิดไปมาจังดังภาพประกอบเนี่ยฮะสุดท้ายพระองค์ก็ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นเอง นะดังนั้นไม่จะไม่มีการเอาเอาเรียกอะไรอ่ะ ค้อนมาทุบที่ขาให้หักเพื่อพระองค์จะแบกรับน้ำหนักของตัวเองคงไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ตรงตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์อีก ดังนั้นทหารโรมันก็เลยใช้ ใช้หอกแทงแค่นั้นเองว่าเช็คว่าตายหรือยังนะผลปรากฏว่าตายแล้วทำไมเขาต้องรีบให้ตายเพราะว่า วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันศุกร์ซึ่งถ้าเย็นปุ๊บมันจะกลายเป็นวันสบาโตทันที พระอาทิตย์ตกดินกลายเป็นวันสบาโตก็ต้องรีบฮะ นั้นเขาก็จะให้นักโทษเนี่ย ตายตายก่อนนั่นเองอ่างั้นการทุบขาให้ให้หักเพื่อไม่สามารถล้ำน้ำล้ำน้ำหนักตัวได้เนี่ยจึงถือว่าโอ้โหโหดมากในสมัยนั้น นะครับ อ่าเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพตัดขวางการตอกตะปูลงที่มือนะฮะของนักโทษในสมัยนั้นนะฮะ บางคนบอกว่าตอกที่ฝ่ามือแต่ในภาพประกอบนี้ตอกไปที่ข้อมือเพื่อให้กระดูก กระดูกที่ข้อมือรับตะปูได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นการศึกษาเชิงวิเคราะห์ด้านกายภาพนั่นเองกายวิภาคอืม เช่นเดียวกับตะปูนะฮะเขาจะทับเอาเท้ามาทับกัน นะครับแล้วก็ตอกไปแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ได้พูดไปแล้วนะฮะเรื่องของ เยเรมีกอตโต้นะฮะหรือว่าอุโมงค์ที่ ขังเยเรมีและเชื่อว่าหีบพันธสัญญาอยู่ในอุโมงค์นั้นนะครับเมื่อโลหิตพระเยซูหลั่งไหลก็ ไหลไปโดน หีบพันธสัญญาทำให้เกิดแผ่นดินไหว จนม่านในวิหารฉีกขาดอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรากล่าวไปแล้วนะฮะอันนี้ก็นำมาประกอบ ภาพเป็นภาพประกอบต่อเนื่องนั่นเอง นะครับเนี่ยฮะกลโกธา ไม่ได้ไม่ได้ตึงบนเนินนะฮะแต่ตึงด้านล่างของเนิน อ่าตรงจุดที่ที่พบเยเรมีกอตโตหรือว่าอุโมงค์ที่ขังเยเรมีเนี่ย ตรงกลโกธาเนี่ยเขาเรียกว่ากอร์ดอนแคเวอรี่อ่าแล้วก็มีสวนอยู่ตรงนั้นด้วย นะตำแหน่งนี้เองนะฮะภาพ ภาพที่วงกลมเนี่ยฮะเยเรมีกอตโตหรือว่าอุโมงค์ที่ขังเยเรมีกลโกธาอยู่ตรงนี้ดังนั้นเขาไม่ได้ไปตึงพระเยซูบนบน เนินที่มีรูปหัวกะโหลกตรงนี้นะแต่เขาตึงบริเวณที่อูฐเดินเนี่ยท่านเห็นอูฐเดินไหม เชื่อกันว่าเขาตึงพระเยซูอยู่ด้านล่างนั่นเองอ่า พอตึงเสร็จแล้วพระเยซู สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเกิดปรากฏการณ์เกิด อาทิตย์ดับไปสามชั่วโมงเกิดแผ่นดินไหว แล้วก็ พระองค์ก็พูดคำออกมาเอลีเอลีลามาซัมบักธานีเนี่ยแล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์เนี่ย คนก็ ทหารตรงนั้นก็เห็นแล้วก็โอ้โหรู้แล้วว่าโอ้นี่เป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง นะครับในตำแหน่งของ ของที่ที่เป็นข้อสันนิษฐานใหม่เนี่ยชื่อว่า หุบเขาหัวกะโหลกเนี่ย น่าจะอยู่ทางเหนือของ เยรูซาเล็มนะฮะเมืองเยรูซาเล็มไม่ได้อยู่ทางตะวันตก นะครับ นะฮะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าในจุดตำแหน่งที่ที่ชาวคาทอลิกเชื่อว่า เป็นอุโมงค์ฝังพระศพของพระเยซูเนี่ยเดิม ในคริสปีคริสต์ศักราชที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบห้านะฮะเยรูซาเล็ม ถูกเปลี่ยนชื่อเมืองนะครับไม่ได้ชื่อเมืองเยรูซาเล็ม ชื่อเมืองตอนนั้นเนี่ย ถูกเปลี่ยนโดยซีซ่าที่มีชื่อว่าฮาเดรียนนะฮะ ชื่อเมืองมีชื่อว่า อาเรีย คาปิโตลินา ในสมัยคศหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยไม่มีคนยิว ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับคนยิวเลยแต่มีวิหาร ตำแหน่งที่เชื่อว่าเป็นที่ ที่อุโมงค์ฝังพระศพของพระเยซูเนี่ยกลายเป็นตำแหน่งตั้งวิหารของอโฟไดต์เดี๋ยวผมซูมภาพขึ้นมาให้เห็นชัดเจนนะเนี่ยฮะ ตำแหน่งตำแหน่งนี้ฮะเป็นวิหารของอโฟไดต์แล้วก็ที่ตั้งพระวิหารเนื่องจากปีคศเจ็ดสิบเนี่ยพระวิหารถูกเผาทำลายไม่เหลือแล้ว พวกโรมันก็มาตั้งเชื่อว่าเป็นการตั้ง วิหารจูปิเตอร์อ่าแล้วก็ มีการทำถนนตรงหรือเรียกว่าคาโดนะฮะ ซึ่งอยู่กลางเมืองเยรูซาเล็มเลยในสมัยปีคศหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ย นะครับเรียกว่าถนนตรงอ่าแล้วก็ใช้ประตูดามัสกัสซึ่งอยู่ทางเหนืออ่าวิ่งมาดังนั้น ถ้าพระเยซูถูก ถูกเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ตรงอุโมงค์อยู่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการ ลบหลู่เลยนะฮะเพราะว่าเป็นวิหารของพวกต่างชาติ อยู่ตรงนั้นทับตำแหน่งเดียวกับที่เป็น อุโมงค์ฝังพระศพพระเยซูแต่ต่อมาในปีคศ สามร้อยยี่สิบนะฮะคอนสแตนตินโดยพระมารดาคือเฮเลนาเนี่ย มาเปลี่ยนอ่าหรือว่ามาค้นพบไม้กางเขนโบราณ นะฮะส่วนพระวิหารไม่มีแล้วนะฮะวิหารจูปิเตอร์เนี่ยลานตรงนั้นกลายเป็นที่ทิ้งขยะ ในสมัยสามร้อยยี่สิบปีนะฮะคศสามร้อยยี่สิบ นะแล้วก็มีการค้นพบ อุโมงค์ฝังพระศพต่อมามี มีการทำเส้นทางที่เรียกว่า เวียโดโลโรซาอ่าเส้นทางแห่งความทุกข์ระทม นะครับเขาก็จะมาตั้งเริ่มต้นที่การรับไม้กางเขนแรกของพระเยซูหมายเลขหนึ่งเป็น station นะฮะที่หนึ่งที่สอง เล่ากันไปถึงสิบสี่ station จนถึงตำแหน่งที่เชื่อกันว่าเป็นอุโมงค์ฝังพระศพแล้วเขาก็เรียกสถานที่นั้นว่า Church of the Holy Sepulchre ซึ่งแปลว่าคริสตจักรของสุสานศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง อันนี้เป็นของคาทอลิก แล้วก็เชื่อว่าไอ้เส้นทางสิบสี่ตำแหน่งเนี่ย ที่พระเยซูแบกกางเขนจนมาถึงอุโมงค์ฝังพระศพเนี่ยกลายเป็นตำแหน่งที่คน คริสเตียนทั่วโลกนะฮะจะมาเดินตามเส้นทางนี้นะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็น ผังเมือง อันนี้อยู่ที่ บ้านของคายาฟาสปัจจุบันก็คือโบสถ์เซนต์ปีเตอร์ อินกาลากาตูนั่นเองอันนี้ผมก็ไปถ่ายรูปมานะตอนที่ไป อิสราเอลปีอันนี้น่าจะปีสองพันสิบแปด เป็นการ บันทึกภาพนำมานำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะเนี่ยคือประตู ไลออนเกตซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเยรูซาเล็มนะฮะแล้วก็นี่จุดเริ่มต้นเป็นโรงเรียน อ่าเป็นโรงเรียนของ ของชาวมุสลิมที่นั่นอ่ารับไม้กางเขน อ่าจุดที่สองก็เดินไปเรื่อยๆนั้นพวกที่แสวงบุญหรือว่าพวกที่แบบอยากรำลึกแบบเดียวกับที่พระเยซูทนทุกข์ทรมานเนี่ยก็ก็จะมาเดินตามเส้นทางนี้แล้วก็ไปยังที่อุโมงค์ ฝังพระศพของพระเยซูอันนี้เป็นมุมมองของ พี่น้องชาวแคทอลิกนะฮะส่วนโปรเตสแตนต์เราเราไปใช้ รำลึกถึงที่การ์เด้นทูมนั่นเองอ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูล ซึ่งเออสองมุมมองสองนิกาย นะฮะอันนี้ก็เป็นงานค้นเชื่อว่าปีคศสามสิบพระองค์ถูกตรึงที่นั่น ทางตะวันตก นะครับ อันนี้ปีสามร้อยยี่สิบห้ามีการสร้างโบสถ์ แต่ที่ที่ผมบอกไปแล้วว่าเฮ้ยมันมันเคยเป็นโบสถ์ของอโฟไดเทพีของโรมันเนี่ยเฮ้ยมันได้เหรออยู่ตรงเดียวที่เดียวกับหลุมอุโมงค์ฝังพระศพนะฮะมันไม่มันน่าจะถูกสงวนไว้หรือเปล่าอันนี้เป็นมุมมองของผมเอง นะฮะผมก็ทีนี้คนคนที่เขาไม่รู้ประวัติศาสตร์เขาก็ไม่ได้สนใจ อะไรในจุดนี้นะแต่เราในฐานะที่เป็นผู้สนใจในประวัติศาสตร์เนี่ยมันมันก็ทำแม่งทำแม่งอยู่ดังนั้นคนที่เขา ศึกษาเขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่อยู่นอกเมืองอ่านี่ก็เป็นเหตุการณ์ อีกอีกจุดหนึ่งนะที่ทหารโรมันยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า นะอันนี้ท่านก็ไปหาอ่านเอาได้ในพระคัมภีร์นะครับ